สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานโดยอ้างอิงข้อมูลจากทางการคาดคะเนของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ได้ระบุว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้า จีนจะเป็นผู้มีบทบาทที่ใหญ่ที่สุดของการเติบโตเศรษฐกิจของโลก โดยมีสัดส่วนมากกว่ายอดสัดส่วนของประเทศกลุ่ม จี เจ็ด ในช่วงเวลา ห้า ปีข้างหน้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการเติบโตเศรษฐกิจของโลกนั้นจะรวมกันอยู่ใน ยี่สิบ ประเทศ ในขณะเดียวกันมากกว่าครึ่งหนึ่งจะรวมอยู่ใน สี่ ประเทศอันดับแรก ได้แก่ จีน อินเดีย สหรัฐอเมริกา และอินโดนีเซีย ในระหว่างปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงปี สองพันยี่สิบเก้า จีนครองสัดส่วน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจของโลก ไอ เอ็ม เอฟ จะแก้ไขปรับปรุงการคาดคะเนของการเติบโตเศรษฐกิจของโลกขึ้นเป็น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปรับขึ้นมากกว่าการคาดคะเนของเดือนมกราคม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเน้นความเหนียวแน่นของเศรษฐกิจ